ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีครับ ท่านผู้ชมครับ ในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่พี่น้องคนไทยเรากำลัง หน้าตาชื่นบานกันนะครับชื่นอกชื่นใจ เพราะว่าจะเป็นช่วงที่เราท่านทั้งหลายจะได้บำเพ็ญมหาทานมหาบุญมหาบารมี เพราะว่าเป็นช่วงที่เราท่านทั้งหลายจะได้ทำบุญทอดกฐินสามัคคี กฐินสามัคคีกันนะครับ หลังจากที่ออกพรรษาแล้ว วันสุดท้ายของการอยู่จำพรรษาปีนี้ก็ตรงกับวันที่สิบตุลาคมเป็นวันมหาปวารณาหลังเที่ยงคืนมาอีกวันหนึ่งก็คือวันที่สิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นวันออกพรรษาอย่างเป็นทางการ เมื่อออกพรรษาอย่างเป็นทางการพี่น้องก็ตั้งหน้าตั้งตากันแหละครับท่านผู้ชม จะทำบุญสุนทรทานกันทอดกฐินสามัคคี ผมเองก็จะไปเหมือนกันครับท่านผู้ชมโน่นวัน หลังจากอัดคลิปแล้วจะไปที่โน่นกับอำเภอแม่แตง แล้วก็วันนี้มีพิธีสมโภชองค์กฐินในวันพรุ่งนี้วันที่สิบหกตุลาคมก็จะเป็นวันทอดกฐินสามัคคี สำหรับหน่วยงานผมก็จะไปทอดกฐินที่ทุ่งโจ้ อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง แฟนรายการท่านใดท่านผู้ชมท่านใดอยากจะไปร่วมทำบุญกับผมก็ ด้วยความยินดีนะครับขออนุโมทนาบุญล่วงหน้าล่วงหน้า ผมจะทำพิธีถวายเวลา สิบโมงเช้านะครับที่วัดทุ่งโจ้ ชื่อวัดทุ่งโจ้อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง และก็ในการทอดกฐินของพี่น้องคนไทยเลยนะท่านผู้ชมสังเกตดูไหมครับว่าเรามักจะมีปัญหาในเรื่องของการกล่าวคำถวายกฐินกันพอสมควร เนื่องจากว่าเราไม่คุ้นเคยกัน อีกส่วนหนึ่งก็เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นประธาน ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เป็นตัวแทนนำกล่าวคำถวายกฐินเนี่ย บางท่านไม่ได้บวชเรียนมา ก็จึงอ่านภาษาบาลีไม่ถูกนะครับ ซึ่งแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการอำนวยความสะดวก ในการกล่าวภาษาบาลีก็คือเขียนภาษาบาลีเป็นภาษาไทยอันไหนใส่สระก็ใส่สระให้ ตัวใดใส่ไม้หันอากาศก็ใส่ไม้หันอากาศให้เพื่อให้ คนไทยเราหรือพี่น้องพุทธศาสนิกชนนั้นได้อ่านภาษาบาลีได้ถูกต้อง แต่ อย่างนั้นก็ตามก็ยังมีปัญหาอยู่ ในการ อ่านในการวรรคคำนะครับท่านผู้ชมครับคนไทยเราจะมีปัญหาอยู่สองอย่างคือการวรรคคำ บางครั้ง คำสองคำเอามาชิดกัน มันก็จะผิดหลักภาษาบาลี บางคำน่ะมันแยกกันเราก็ต้องแยกครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยหยิบประเด็นนี้การกล่าวคำถวายกฐินสามัคคีเนี่ย มาพูดคุยกับท่านผู้ชม เพื่อให้ท่านผู้ชมนั้นได้ฟังเป็นกรณีตัวอย่างว่าเวลานำกล่าวคำถวายกฐินเนี่ย อ่านอย่างไรออกเสียงอย่างไรและเขียนอย่างไร ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเราอ่านถูกต้องเมื่อเราออกสำเนียงได้ถูกต้องมันก็จะกลายเป็นบุญและก็เป็นกุศลอย่างแท้จริงนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมยกกรณีตัวอย่างคำถวายกฐิน ที่พี่น้องคนไทยเรานั้นคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ในเบื้องต้นเรียนกับท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าคำถวายกฐินเนี่ยมีอยู่สองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คืออิมังสัปปริวารังกฐินาทุสังสังคสะโอโนชยามะว่าสามจบครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งแบบหนึ่งเนี่ยหรือเราเรียกกันว่าแบบมหานิกายเราไม่ค่อยได้ยินกันนะครับผมเองก็ไม่เคยได้ยินนะท่านผู้ชม เท่าที่ปฏิบัติหน้าที่มา คำถวายกฐินแบบหนึ่งเนี่ย ผมไม่เคยใช้เลยผมใช้แบบสองครับ แบบสองคืออะไร แบบสองคือคำนี้ครับท่านผู้ชม อิมังพันเต สปริวารัง กฐินะทุสัง สังคสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สปริวารัง กฐินะทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆเหตวาจา อิมินา ทุเสนะ กฐินัง อัฏฐารตุ อัมหากัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน พร้อมกับของบริวารนี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าจีวรกฐิน พร้อมกับของบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลละนานเทินนี่คือคำกล่าวถวายกฐินแบบที่สอง แบบธรรมยุติกานิกายนะครับที่เราคุ้นเคยคุ้นชินกันอยู่นะครับ เมื่อฟังผมนำกล่าวเป็นตัวอย่างอย่างนี้แล้ว ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า จากการไปร่วมงานทอดกฐินในที่ต่างๆเนี่ย ท่านผู้ชมเคยมีประสบการณ์ไหมครับว่าการนำกล่าวคำถวายกฐินนั้น มัน ขาดขาดเกินเกินบางทีก็ตะกุกตะกักใช่ไหมครับท่านผู้ชมเราต้องยอมรับความจริงอย่างนั้นเรียนกับท่านผู้ชมด้วยความเคารพอย่างนั้นนะครับซึ่งประธานก็ดีผู้นำกล่าวก็ดีท่านไม่ได้บวชเรียนมา ดังนั้นเวลา ท่านกล่าวคำที่เป็นภาษาบาลีเนี่ยมันจึงออกสำเนียงยากอ่านยาก ก็ ไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าพื้นฐานในเรื่องของภาษาบาลีต่างกัน ส่วนผมนี้ก็เคยบวชเรียนเขียนอ่านมานะครับก็พอมีความรู้ภาษาบาลีบ้าง ก็จะไม่มีปัญหาอย่างไร และที่มีปัญหาล่ะครับท่านผู้ชม มันอยู่ตรงไหน ถ้าท่านผู้ชมได้เป็นตัวแทนทอดกฐินสามัคคีเนี่ย ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับคนที่จะเตรียมคำถวายกฐินติดไว้ที่ผ้ากฐินเนี่ยเขาจะทำลูกน้ำเอาไว้นะครับแล้วก็ทำเป็นวรรคเอาไว้ให้อ่านตามนั้นเลยท่านผู้ชม ท่าน เขาวรรคตรงไหนก็อ่านตรงนั้นหรือว่าเขาทำเป็นช่องตรงไหนไว้ก็ให้เป็นที่สังเกตว่าหยุดตรงนั้นอย่างเช่นเนี่ย อิมังพันเตก็จะมีลูกน้ำไว้หนึ่งใช่ไหมครับหรือว่าทำเป็นสแลชไว้ครับท่านผู้ชมครับเพื่อเป็นข้อสังเกตว่าหยุดตรงนี้ก็จะเป็นอิมังพันเต สะปริวารังคอมมาหรือขีดเอาไว้อย่างเงี้ยท่านผู้ชมเคยเห็นไหมครับเทคนิคนี้ ผมเองเวลาจัดเรียงจัดเตรียมคำถวายกฐินให้ประธานหรือผู้ที่จะต้องอ่านจะต้องจัดเตรียมไว้อย่างนี้ และก่อนที่จะเริ่มพิธีเนี่ยก็นำไปให้ประธานท่านอ่านก่อนท่านครับ ขออนุญาตครับ คำถวายกฐินอ่านอย่างนี้นะครับให้คำแนะนำท่านเอาไว้นะครับเวลานำไปกล่าวก็จะได้กล่าวถูกนะครับ ข้อต่อมาครับที่เป็นปัญหา คือตรงนี้ครับท่านผู้ชม ปฏิคันหาตุ คำต่อมาครับปฏิฆะเหตวาจะ ตรงนี้มีปัญหาครับท่านผู้ชมมีปัญหาในสองประเด็น ประเด็นแรก คำนี้ออกสำเนียงว่าอย่างไร เป็นภาษาบาลีก็คือปฏิฆเหตวา และก็จะกันท่านผู้ชมสองคำครับคือสองศัพท์ปฏิฆเหตวาคำหนึ่งคำที่สองคือคำว่าจะ คนละคำนะท่านผู้ชมครับเวลาเขียนอย่าเขียนติดกันนะครับปฏิฆเหตวาจะเอามาติดกันเป็นรูปเดียวคำเดียวกันศัพท์เดียวกันอย่างเงี้ยสมมตินะครับท่านผู้ชมผิดครับ คำนี้เป็นคนละคำปฏิฆเหตวาคำหนึ่งจะคำหนึ่งต้องอยู่แยกกันครับท่านผู้ชมอย่ามาชิดกันนะครับถ้าเขียนชิดกันเมื่อไรผิดหลักภาษาบาลีจะตอนนี้แปลว่าด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยซึ่ง เวลาเขียนเราก็เขียนแยกกันแต่เวลาอ่านอ่านติดกันปฏิฆเหตวาจะนะครับอย่าอ่านอย่างนี้นะครับปฏิฆเหตวา แล้วก็จะอย่างไงท่านผู้ชม เรียกว่าอ่านคนละครั้งแหละ ความจริงมันก็อ่านคนละครั้งแล้วครับแต่ว่าอย่าหยุดนานนะครับท่านผู้ชมจะเกิดช่องว่างระหว่างคำเยอะเราก็อ่านปฏิฆเหตวาจะ อิมินา ทุสเสนะ กะทินัง อัฏฐารตุ อัมหากัง ทีคารตัง หิตายะสุขายะ นี่คือวิธีการอ่านหรือการกล่าวคำถวายกฐินครับเชื่อว่าต่อไปท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะครับว่า ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับวันอังคารจนจะไปสิ้นสุดทอดกฐินสามัคคี ถ้าท่านได้ไปร่วมทอดกฐินสามัคคีซึ่งมีโอกาสอยู่แล้วเพราะว่าเป็นบุญใหญ่เป็นบุญบารมีที่พี่น้องคนไทยเรานั้นตั้งตารอคอยอยู่นะครับท่านลองสังเกตดูนะครับว่าประธานหรือผู้นำกล่าวทอดกฐินสามัคคีในครั้งนั้น กล่าวคำถวายเป็นอย่างไรต่อไปลองฟังดูนะครับเป็นดังที่ผมได้แนะนำมานี้หรือเปล่าหรือว่าไม่เป็นไปดังที่ผมแนะนำมานี้ก็ลองมาเทียบเคียงกันดูนะครับเพื่อเป็นการหาความรู้นะครับในเรื่องของการกล่าวคำถวายกฐินนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมท่านใด ไปทอดกฐินที่ไหนกันบ้างก็มาบอกกล่าวกันนะครับเพื่อที่จะได้อนุโมทนาร่วมกัน และเช่นเดียวกันท่านผู้ชมท่านใดอยากจะทำบุญทอดกฐินสามัคคีร่วมกันกับผมก็ แสดงความคิดเห็นและก็ ได้บอกกล่าวกันภายใต้คลิปนี้เลยนะครับจะได้เป็นตัวแทน นำจตุปัจจัยไทยธรรมที่ท่านเป็นเจ้าภาพร่วมกันนั้นไปทอดไปทอดถวายที่วัดทุ่งโจ้จังหวัดลำปางในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ชมทุกท่านล่วงหน้านะครับบุญใดกุศลใดที่ได้กระทำบำเพ็ญร่วมกันในพิธีทอด ทอดถวายกฐินในวันที่ ยี่สิบเก้า ที่จะถึงนี้ ก็ขอผลบุญกุศลเหล่านั้นจงเป็นผลสะท้อนย้อนกลับมา ให้แฟนรายการทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่าน จงมีอายุมั่นยืนอย่างดังสิงขรไร้ทุกข์ใจจงสุขสันต์นิรันดรสถาพรให้สดชื่นรื่นอารมณ์ คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจคิด ผลสำฤทธิ์สำเร็จได้ดังใจหมายเหล่าศัตรูผู้คิดร้ายจงเสื่อมคลาย ความวุ่นวายจงสงบพบสุขเทินลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ